เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องยกให้แม่มอร์ฟีนนะคะผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ที่ล่าสุดจัดงานประกาศความยิ่งใหญ่เปิดศักราชใหม่ของการประกวดมิสแกรนด์สระบุรีเพื่อเฟ้นหาสุดยอดสาวงามที่ตอบโจทย์ บิวตี้ควีนสตาร์ ให้ได้มากที่สุด โดยเริ่มต้นด้วยการจัดงานออดิชั่นเนี่ยค่ะจากสาวงาม 50 กว่าคนให้เหลือเพียง 26 คน ที่คัดเลือกโดยเหล่าคณะกรรมการสุดปังนะคะอย่างสาวอิงฟ้าวราหะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นักแสดงและนางแบบตัวแม่ของวงการนะคะสาวแพนเค้กเขมนิจแม่มวยนะคะหมอดูชื่อดัง บูมเทยกะทะ คุณลิลิวนะคะ สไปซ์บาบาบิ คุณหยาดพิรุณนะคะ มาปางสุนทรีนะคะรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 และมิสแกรนด์สระบุรี 2024 และยุวเฟิร์นยุวพรนะคะรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 และมิสแกรนด์กรุงเทพ 2024 ไปเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ลานโปรโมชั่นชั้น G นะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะ
ไม่ได้เลยสระบุรีคอนเซปต์ก็คือความอลังการความยิ่งใหญ่นะคะเป็นเวทีจังหวัดที่ตั้งใจที่จะทำให้ทัดเทียมระดับประเทศค่ะใช่วันนี้เป็นรอบออดิชั่นนะคะเราจะคัดครึ่งหนึ่งเลยสำหรับวันนี้นะคะเหลือเพียง 26 คนนะคะตัวแทนจาก 13 อำเภออำเภอละ 2 คนเพื่อเข้าสู่รอบ final ค่ะ จาก 52 คนวันนี้เหลือ 26 คนเท่านั้นค่ะ 26 แน่ๆอาจจะมีถ้าสมมติว่าท่านกรรมการเห็นถึงสมควรว่าใครที่แบบตัดไม่ได้จริงๆก็คืออาจจะอนุโลมได้คน 2 คนค่ะสระบุรีแน่นอนว่าปีที่ผ่านมาเราหย่อนเขาบอกว่าเราอ่อนในเรื่องคอนเทนต์ปีนี้เราก็ต้องการนางงามที่เก่งในเรื่องคอนเทนต์เพื่อจะมาเสริมกำลังของเรานะคะรวมถึงนางงามที่มีความเป็นที่นิยมแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับองค์กรได้ค่ะจริงๆได้ยินว่าบอสให้สัมภาษณ์ว่า Beauty Queen แต่ฟินว่าที่สุดแล้วอะค่ะการเป็นนางงามอะนางงามที่พร้อมใช้แล้วก็นางงามที่สร้างรายได้ได้นั่นคือคำตอบค่ะสำหรับแกนสระบุรีปีนี้ชัดเจนว่าเราต้องการตามหาอิงฟ้า2ค่ะตามหามาตั้งแต่ปี 2022 แล้วคงตามหาอยู่ค่ะต้องมีสักคนสินะพี่นะ ก็คิดว่าวันนี้ก็มีคนที่น่าจับตาหลายคนที่ทั้งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งเป็น top 10 Miss Grand Thailand มาแล้วนะคะที่เข้ามาประกวดในรอบนี้ก็คิดว่าเราน่าจะเฟ้นหาคนที่เป็นเมล็ดพันธุ์ดีค่ะที่จะไปต่อยอดให้กับองค์กรได้แล้วก็เราก็มั่นใจว่าด้วยความที่เราเป็นเวทีที่หลายๆคนคิดว่าเราเป็นเวทีแห่งโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเปิดกว้างในเรื่องของโอกาสสำหรับคนในทุกแบบด้วยสำหรับรอบนี้จะเห็นได้ว่ามีหนูรัฐเข้ามาร่วมออดิชั่นด้วยซึ่งหนูรัฐติดต่อฟินมาตั้งแต่ปี 2022 2022 2023 2024 หนูรัตแสดงความจำนงความประสงค์จะเข้าประกวดมาตลอดจนถึงปีนี้นะคะ ที่มีความเปิดกว้างมากขึ้น ฟินก็เลยมองว่าหนูรัตก็เป็นตัวแทนของคนที่ไม่มีความสมบูรณ์ ที่จะเข้ามาประกวดตรงนี้ที่เราให้โอกาส ถูกต้องค่ะ ก็มีข้อความนะคะที่หนูรัตติดต่อมา จริงๆอะถามว่าฟินสนใจเชิญหนูรัตมาร่วมงานอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าหนูรัตก็เป็นคนดังของสระบุรีนะคะ แต่ว่าหนูรัตพูดชัดเจนเลยว่าไม่ขอแค่มาร่วมงานค่ะ ขอเข้ามาประกวดเลย หนูรัตแสดงความจำนงด้วยตัวเองว่าขอเข้ามาประกวดเลย ศักยภาพหนูรัตอันดับแรกเลยก็คือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก สร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการนางงามได้ชัดเจนนะคะ วันนี้แล้ววันนี้หนูรัตเป็นตัวแทนของคนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ เป็นผู้พิการซ้ำซ้อนนะคะ ที่ทำให้เห็นเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ผู้เข้าประกวดหลาย ๆ คนที่อยากจะมาเติมฝันให้กับตัวเองค่ะ ด้วยความที่เป็นปีแรก ๆ เราก็ยังไม่ค่อยกล้าในการทำอะไรที่แตกต่างเท่าไหร่ แต่ปีนี้ฟินมองว่าสระบุรีอ่อนที่ผ่านมาก็คือเรื่องของคอนเทนต์และหนูรัตจะมาเติมให้ฟินได้ในเรื่องของคอนเทนต์และที่สำคัญคือหนูรัตมีความตั้งใจจริงที่ติดต่อมาถึง 3 ปีแล้ว ปีนี้ก็เลยให้โอกาสน้องเพราะว่าอายุน้องอ่ะคือปริ่มพ้นเกณฑ์แล้วค่ะ คือนี่น่าจะเป็นการประกวดรอบระดับจังหวัดที่น้องจะทำได้เพราะพูดตรงๆว่ารอบระดับประเทศน้องคงไปถึงไม่ได้เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์อยู่แล้ว 30 ปีใช่ค่ะ 3 ปีค่ะ ต่อเนื่องค่ะ ว่าหนูลงได้ไหมคะ หนูอยากใส่มงกุฎสวยๆ ปีนี้ก็ทักมาบอกว่าปีนี้มิสแกรนด์สระบุรีเนี่ยให้ที่ดินอยู่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาสนใจจะประกวดมาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเวทีไหนแต่เวทีมิสแกรนด์สระบุรีที่น้องสนใจก็เพราะว่าน้องเป็นคนสระบุรีค่ะ น้องเป็นคนเสาให้สระบุรีบ้านยาง ที่เห็นเลยก็คือน้องควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ คือเวลาให้ส่งงานน้องส่งงานตรงและเร็วกว่าคนอื่นด้วย แล้วรับ คือเขาไม่ได้พูดเลอะเทอะเลยค่ะในกลุ่ม คือเขารับคำสั่งแล้วทำได้จริง แล้วก็รูปร่างที่ดีขึ้นความสวยที่พร้อมมากขึ้นในปีนี้ เนื่องจากน้องก็ไปศัลยกรรมมาเพิ่มเติมนะคะ ก็คิดว่าน้องก็เป็นคนคนหนึ่งที่ขึ้นอยู่บนเวทีแล้วก็ไม่อายใครด้วยทุกคนเห็นไหมคะวันนี้ว่าน้องอยู่บนเวทีไม่ได้น่าเกลียดเลย คือดูจะเป็นคนที่รู้ตัวว่าควรจะวางตัวยังไงในสถานการณ์ไหนด้วยซ้ำค่ะ ก็ทั้งสองอย่างค่ะใช่ไหมคะ เพราะว่านี่คือเวทีระดับจังหวัด ซึ่งมันยากมากที่จะทำให้คนที่ทั้งประเทศมาติดตาม การที่หนูรัตลงประกวดก็คือหนูรัตก็ได้กระแสมิสแกรนด์สระบุรีก็ได้กระแส และตัวน้องเองก็สนใจประกวดจริง ๆ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับอยู่แล้วค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นกระแสและเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่น้องจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนได้ด้วยค่ะไวรัลเยอะมากใช่ไหมคะ อันนี้เหนือความคาดหมายนะคะ เพราะตอนแรกเราไม่ได้คิดว่า ใช่ คือกลายเป็นว่าทุกสื่อเลยนะคะ เผยแพร่เรื่องนี้กันก็เกินความคาดหมาย แล้วก็ถือเป็นเรื่องดีๆมากกว่า ซึ่งอาจจะมีการวิจารณ์ที่หลากหลาย มากมายแตกต่างความเห็นก็น้อมรับทุกความเห็นนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ว่า เราไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาน้องมา make fun หรือขายขำอะไรทั้งสิ้น นี่คือการให้โอกาสคนเข้ามาประกวดจริงๆ ส่วนกระแสที่ตามมานั่นคือสิ่งดีๆ ที่เราจะได้นะคะ ซึ่งทำให้การประกวดระดับจังหวัดเนี่ยซึ่ง เป็นการก่อเมล็ดพันธุ์ไปสู่ระดับประเทศเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น และทำให้มิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเราดังยิ่งขึ้น ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ไม่ดีเลยกับเรื่องนี้ ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับน้องส่วนตัวเลยนะคะ เพราะว่าพอพี่ฟินจะวางตัวสำหรับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าประกวดพี่ฟินจะไม่คุยกับใครเลย โดยปกติแล้วคือน้อยมากที่จะได้คุยกันส่วนตัวหรือว่าได้แชทกันนะคะ เพราะว่าเราจะให้ความยุติธรรมกับผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ ก็เลยยังไม่ได้คุยอะไรส่วนตัวแต่เบื้องต้นนะคะที่ทราบมาคือ จากผู้จัดการอะคือว่าน้องอะเตรียมตัวได้ดีมาก แล้วก็เป็นคนที่ส่งงานไวรับผิดชอบดีมากนะคะ คือเรียกได้ว่าไม่แพ้ผู้เข้าประกวดคนไหนเลยค่ะ
ปีนี้ผู้เข้าประกวดหลายคนสวยมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้เดินมาโอ้โหนี่เหรอคนประกวดหนูก็มงแล้วนะคะ
<laughs>
ก็สวยมากๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มาใหม่ก็เป็นคนทั้งแบบว่าคนเก่า top 10 อย่างนี้บ้างคนที่มีกระแสนะคะ
เขาจะเริ่มแล้ว
คนที่เก่งเรื่องคอนเทนต์ ก็คิดว่ามิสแกรนด์สระบุรีปีนี้น่าจะปังมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคนหลายแบบมากๆมาประกวดนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าคนพวกนี้นะคะ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับมิสแกรนด์ได้ค่ะ
ดีใจเห็นผู้เข้าประกวดเยอะนะคะ ก็รับรู้ได้เลยว่าแม่ประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าจำนวนผู้เข้าประกวดเยอะต่อปีมากเท่าไหร่ ก็แสดงให้เห็นว่าศักยภาพของแม่ก็คือ ยิ่งสูงขึ้นแล้วก็มากกว่าเดิมนะคะ ก็ดีใจแทนน้องๆด้วยนะคะ คุณได้มาอยู่กับแม่ฟรีนแล้ว ยังไงก็รับรองว่าปังแน่นอน
อ่า
แล้วก็จะปังไปเรื่อยๆ
อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกๆคนที่เข้าประกวดในวันนี้ ไม่ว่าจะ เสียใจหรือว่าดีใจก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ